อยากเปลี่ยนต้นทุนชีวิตให้ทำแบบนี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอดีตของเราได้ว่าเราเกิดมาเป็นลูกของคนจน เป็นลูกของคนมีเงิน หรือเป็นคนแบบไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราเลือกได้พี่หญิงเชื่อว่าทุกคนจะต้องเลือกเกิดเป็นลูกของคนรวยกันหมด แต่ในความเป็นจริงนะคะ มันไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ สิ่งที่เราต้องทำถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนต้นทุนชีวิตของเราให้เทียบเท่ากับคนอื่น หรือว่าอยากให้เราเนี่ยเป็นเหมือนกับคนอื่นที่เขาเป็น สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่พี่หญิงอยากจะบอกคือหลายๆคนค่ะที่พี่หญิงได้มีโอกาสพูดคุยได้มีโอกาส consult ที่เขาประสบความสำเร็จจากติดลบจนไปสู่ร้อยล้านหรือมากกว่านั้นได้ บางคนเริ่มต้นจากความกล้า บางคนเริ่มต้นจากความซื่อสัตย์ที่มีต่อลูกค้าของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยวิธีการไหน เราสามารถเปลี่ยนต้นทุนชีวิตของเราได้หมด เราสามารถเปลี่ยนต้นทุนชีวิตของเราได้ทันทีด้วย ถ้าเราคิดที่จะเปลี่ยน ด้วยการเริ่มที่จากการเปลี่ยนวิธีคิดก่อนค่ะ เพราะถ้าเรานั่งคิดลบกับตัวเอง เรามองตัวเองไม่มีคุณค่า นั่งบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนเราเกิดมาจากครอบครัวที่นามสกุลไม่ดัง เราไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน ไม่เคยมีคนรู้จักเราเลย เราไม่มี backup คิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่เราจะสามารถเป็นคนประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราคิดแบบนี้พี่หญิงบอกเลยนะคะว่าคุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะยากมาก ลองคิดใหม่ดูค่ะ เราคิดกลับขั้วกันเลย เราต้องการอะไร เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้จากความคิดของเราก่อน เพราะถ้าคุณสร้างต้นทุนชีวิตของคุณใหม่ คุณก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่วันนี้ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนความคิดได้ แล้วเปลี่ยนวิธีการของคุณใหม่ ไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียวเท่านั้นที่สบายขึ้น แต่การสร้างชีวิตใหม่ในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงคนทุกคนในครอบครัวของคุณด้วย ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นการทำธุรกิจให้เริ่มต้นจากการเรียนรู้ อยากประสบความสำเร็จอยากรวย คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง คิดแล้วหาวิธีการเลยค่ะ อยากที่จะสำเร็จในออนไลน์ใช่ไหมออนไลน์มันคือโอกาส เรารู้อยู่ เราอยากจะขายของเก่ง เราอยากจะไลฟ์เก่ง เราอยากจะเป็นคนที่มีคนรู้จักในวงกว้างมากขึ้น เราต้องทำยังไง เราจะโพสต์ขายสินค้า เราจะอัดคลิป เราจะพูดไลฟ์ เราจะต้องเริ่มยังไง แล้วเอาเวลาทั้งหมดของเราค่ะ มาคิดในเรื่องที่ต้องการที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เราเปลี่ยนชีวิตของเราตั้งแต่วันนี้ค่ะอยากมีชีวิตที่สร้างผลลัพธ์วิธีการคิดของคุณ เราอยากมีหน้าตาแบบไหน เราอยากสำเร็จยังไง เราต้องสร้าง เราต้องทำมันขึ้นมาด้วยตัวของเราเองค่ะ เราต้องเรียนรู้เรื่องไหน เราต้องเรียนกับใคร สิ่งที่เราต้องเลิกเลยก็คือเราเลิกเอาตัวเราเองค่ะ ไปเปรียบเทียบกับคนนั้น ไปเปรียบเทียบกับคนนี้ แล้วเอาเวลาทั้งหมดมานั่งคิดหาวิธีการที่จะทำให้สำเร็จ เอาเวลาทั้งหมดมาฝึกฝนลงมือทำจนเราชำนาญ ทำซ้ำ นำสิ่งที่เราเรียนรู้มาทำแล้วทำอีก ทำแล้วทำอีก แล้วคุณก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวคุณเองได้ ใครวันนี้นะคะ อยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ เริ่มเรียนรู้แล้วลงมือทำตั้งแต่วันนี้ คุณต้องรู้ว่าคุณด้อยวิชาไหน คุณขาดทักษะอะไร พาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนสำเร็จ พาตัวเองไปหาครูหาโค้ชที่ชอบนะคะ ใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ พี่หญิงอยากจะบอกว่าให้คุณฟังซ้ำอีกหนึ่งรอบ แล้วหลังจากนั้นให้คุณหาวิธีการที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายทันที อย่ารอให้พร้อมก่อนนะคะ เพราะความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ